เดินหาเห็ด มีเห็ดไทยบ่เห็ด ไหนอะ เก็บกัน
ฮะ อะไรอ๋อ
เห็ดกระจุกหนึ่ง
มันไม่ใช่เห็ดกิน
อันนี้ไม่ใช่เห็ดกินนี่นะ
อ่าไม่ใช่มันไม่ใช่ เห็ดใจเบีย ใจเบียเห็ดใจเบีย ตั้งกล้องอีกแล้วเหรอ
ตั้งกล้องอีกแล้ว เดินหาเห็ดนะ ไหนล่ะ
ถ่ายไหมเดี๋ยว ถ่ายถ่าย
เห็ดกอเดียว มันขึ้นเป็น กระจุมกระจุม
โอ้ยมันจะอยู่ตรงไหนมันก็เอาออกยากจัง หากไม่รัดคอมัน
มันมีเห็ดเบื่อด้วยกับเห็ดไอ้นี่แล้วเลยหลงกันหน่อยเลย ไม่รู้เห็ดอะไรนะ เห็ดเกิดยังไม่เยอะเลย
ดอกชมพูนะทำไมเกิด ไม่เห็นว่าเกิด นี่ปลาเห็ดมันหลาย
มันมีเป็นดอกดอกจุ่มจุ่ม
ฮะ
เนี่ยใช่ไหม นะ
ไหน
เนี่ย
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เห็ดกิน
อ่า
ไม่ใช่เห็ดกินไม่ใช่เห็ดกินเห็ดกิน ไม่ใช่เห็ดกินเลย เห็ดอะไรไม่รู้หน้าแร่เหมือนกัน
หน้าเล่เห็ดหน้าเล่ โอ้ยเห็ดหน้าเล่เห็ดหญ้า นู่นเอากระป๋อง ป๋องสองป๋องอะยาย
สองเลยเอาไหม
เอาไป
เอาเหรอ
นะฮูก็เอาไป
ไม่ได้นะเนี่ย อันนี้ใส่ต่างหาก ธรรมดานะมันเยอะขนาดนะตรงนี้
ฝนตกแพรมแพรมมีคนเก็บเยอะมีหลายคนมาเก็บด้วยมา
อันนี้มัน ไม่ไม่ไม่ถ้ามีคนมาเก็บมันต้องมีดอกเล็กๆอื เห็ดมันไม่ขึ้น
เห็ดไม่ขึ้นหรือมั้ง นี่ช่อง หู Channel
อันนี้เห็ดขาว
นี่เห็ดขาวนะคะ
เออนี่เห็ดขาวเห็ดโคกนี่
เห็ดคก
เออเห็ดโคกเห็ดโคก
เห็ดครกค่ะ
ธรรมดานี่เห็ดโคกมันเยอะตรงเนี้ย วันนี้มันขึ้นปลูก
ปีนี้คือเน็ตไม่ขึ้นเลยนะ ขึ้นน้อย ถ่ายให้ดูแต่ กระป๋องอีกแล้วจากกระป๋องค่ะ
นี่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  เห็นไหม
<laughs> ดูชูโอนาหูชาแนลเห็ดนะ <laughs> เก็บเห็ดกัน
เออ
บ่ได้เห็ด
เออ ได้เห็ดได้กระป๋อง
ได้กระป๋องกันนะ นี่ตัวนี้เห็ดเบื่อเห็ดอะไรมันขึ้นเยอะแท้เนี่ยบ้านเบิร์นทะเลอะเลยเนี่ย เห็ดกินมาได้เนี่ยเยอะจริงๆเลย เห็ดไปใส่หมดยังไม่เก็บเห็ดปะฮือ เจอแล้วค่ะเห็ดสองดอกแล้วค่ะเจอเห็ดสองดอกค่ะ แล้วค่ะ <laughs> เอออันหนึ่งแล้วค่ะเห็ด โอเค